นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อาสักโพนโต ปะลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา ทิโสทิสัง ปลายันติ วิทังเสนติ อะเสสโต นะโมพุทธายะ คาถาหัวใจน้ำนมพระแม่ธรณีให้ท่องว่า นะเมติ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อาสักโพนโต ปะลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา ทิโสทิสัง ปลายันติ วิทังเสนติ อะเสสโต นะโมพุทธายะ คาถาหัวใจน้ำนมพระแม่ธรณีให้ท่องว่า นะเมติ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อาสักโพนโต ปะลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา ทิโสทิสัง ปลายันติ วิทังเสนติ อะเสสโต นะโมพุทธายะ คาถาหัวใจน้ำนมพระแม่ธรณีให้ท่องว่า นะเมติ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อาสักโพนโต ปะลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา ทิโสทิสัง ปลายันติ วิทังเสนติ อะเสสโต นะโมพุทธายะ คาถาหัวใจน้ำนมพระแม่ธรณีให้ท่องว่า นะเมติ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อาสักโพนโต ปะลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา ทิโสทิสัง ปลายันติ วิทังเสนติ อะเสสโต นะโมพุทธายะ คาถาหัวใจน้ำนมพระแม่ธรณีให้ท่องว่า นะเมติ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อาสักโพนโต ปะลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา ทิโสทิสัง ปลายันติ วิทังเสนติ อะเสสโต นะโมพุทธายะ คาถาหัวใจน้ำนมพระแม่ธรณีให้ท่องว่า นะเมติ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อาสักโพนโต ปะลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา ทิโสทิสัง ปลายันติ วิทังเสนติ อะเสสโต นะโมพุทธายะ คาถาหัวใจน้ำนมพระแม่ธรณีให้ท่องว่า นะเมติ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อาสักโพนโต ปะลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา ทิโสทิสัง ปลายันติ วิทังเสนติ อะเสสโต นะโมพุทธายะ คาถาหัวใจน้ำนมพระแม่ธรณีให้ท่องว่า นะเมติ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อาสักโพนโต ปะลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา ทิโสทิสัง ปลายันติ วิทังเสนติ อะเสสโต นะโมพุทธายะ คาถาหัวใจน้ำนมพระแม่ธรณีให้ท่องว่า นะเมติ โอมอุอะมุมะมูลมา กินไม่ไหว ใช้ไม่พร่อง กินไม่บก จกไม่ลง มีปัจจัยสี่ปัจจัยห้า บริบูรณ์ล้นเหลือ มีเงินมีทอง เหลืออยู่ เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ เหลือได้ทำบุญทำทานตลอดไป เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ทุกภพทุกชาติ ตราบเท่าเข้าพระนิพพานเทิน นะโมพุทธายะ